แม่ทัพภาคที่ สาม เองค่ะ ก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และยาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดลำปางค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดลำปางพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ สาม ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาค สาม พร้อมด้วยนายชัชวาลฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พลตรีพรชัยนพรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุมหารือข้อราชการสำคัญในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง ทั้งสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน สถานการณ์ด้านยาเสพติดโดยแม่ทัพภาคที่ สาม ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลและทุกหน่วยงานในจังหวัดลำปาง ในการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ กำชับให้ทุกส่วนเตรียมความพร้อมของกำลังพล รวมทั้งยุทโธปกรณ์อย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางจังหวัดลำปางได้กำหนดวิสัยทัศน์คนลำปางร่วมใจสร้างฟ้าใสไร้หมอกควัน กรอบแนวคิด Single Command ค่ะ สั่งการและควบคุมการเผา โดยเป้าหมายของจังหวัดลำปางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่เผาไหม้สะสมจุดฮอตสปอตและจำนวนวันที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานต้องลดลงร้อยละห้าสิบ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน หนึ่งร้อยหก วันค่ะ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะต้องไม่เกิน ห้าสิบสาม วัน ซึ่งจังหวัดลำปางก็ได้แจ้งให้ศูนย์ติดตามสถานการณ์ทั้ง สิบสาม อำเภอ หน่วยงานรับผิดชอบรายงานพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายทุกเครือข่าย ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าในเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกพื้นที่ซึ่งมีผู้นำท้องถิ่นเข้ามาเป็นกลไกในการดำเนินร่วมกับภาคราชการนั่นเองนะคะ